ฮสวัสดี วันนี้นะคะมา ชิมร้านปูเล่อีกแล้วนะคะ มาซ้ำค่ะ ครั้งที่แล้วจำไม่ได้ว่าเมมน่าจะเต็มไม่ได้อัดคลิป วันนี้เลยขออัดเป็นคลิปใหม่นะ วันนี้เรากินเซตแปดร้อยแล้วก็แลกซื้อขนมในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นเครป หวานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่มาเสิร์ฟเป็นเซตเจ็ดเก้าเก้ามีอะไรกันบ้าง เมนูแรกก็คือซุปหัวหอมจ้า ไปดูกันก็ มาวาวซุปหัวหอมหน้าตาน่ารับทานมากจัดจานสวยฮารู ของจริงมันออกเขียวๆทำไมรูปมันออกครีมๆวะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ค่ะมันลอยอยู่สี่ชิ้นในซุป เขาบอกว่าอร่อยมากหอมเวอร์อะ สาวที่ไม่ชอบอาหารฝรั่งอย่างเราต้องยอมรับว่าร้านนี้อร่อยจริงอะไรจริง ไม่งั้นปกติเราไม่กินอาหารฝรั่งนะคะเนี่ย เขาใช้สูตรอะไรทำไมทำซุปหัวหอมออกมาได้อร่อยขนาดนี้นี่คือ